รอบรู้ปีศาจแดง สวัสดีเพื่อนๆกับบรรยากาศต้อนรับเช้าวันเริ่มต้นเดือนธันวาคม วันแรกของการนับถอยหลังสู่วันสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า และ หนึ่ง วันหลังจากที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดทำศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบสาม ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ไปเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาพบกับคริสตัลพาเลซถือเป็นเกมที่หลายฝ่ายจับตามองไม่น้อยครับ โดยเฉพาะทุกสายตาที่จดจ้องไปยังไลน์อัพ สิบเอ็ด ตัวจริง ที่รูเบน อโมริมจะเลือกใช้งานว่าจะมีจุดไหนที่ขัดหูขัดตาหรือเปล่า แต่สรุปแล้วนะครับ การจัดตัวเกมเมื่อคืนของกุนซือวัย สี่สิบ ปี ถือว่าเป็นไปตามรูปแบบที่ค่อนข้างสมเหตุสมผล มีความเหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้น มีการปรับเปลี่ยน สอง ตำแหน่งจากเกมนัดที่เปิดบ้านแพ้ให้กับเอเวอร์ตันเมื่อสัปดาห์ก่อน นั่นคือการใส่ดิโอโกดาโลกับเมสันเมาส์กลับมาสตาร์ตตัวจริง ทำให้แพทริกดอกูและนุแซมาสลาวีต้องถูก drop ไปอยู่บนม้านั่งสำรองข้างสนาม อย่างที่บอกนะครับว่ามันคือการปรับเปลี่ยนที่สมเหตุสมผลมากที่สุดแล้ว เมื่อมองจากฟอร์มการเล่นของทั้งแพทริกดอกูในเกมกับเอเวอร์ตันซึ่งค่อนข้างถูกวิจารณ์เยอะมาก ทำให้ดาโลกลับมามีชื่ออีกครั้ง ขณะเดียวกันการกลับสู่ตัวจริงของเมสันเมาส์คือการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตำแหน่งหมายเลขสิบ จากที่เกมนัดก่อนรูเบน อโมริมคิดมากเกินเหตุครับ ด้วยการไม่ใช้งานเมสันเมาส์และเอาอามัดเดียโลขึ้นไปเล่นคู่สิบ ซึ่งผลที่ออกมาคือนอกจากอามัดจะขาด Impact ในเกมรุกต่อทีมอย่างมากแล้ว ยังพาให้กระบวนการขึ้นเกมกราบขวาที่เคยไหลลื่น ต้องติดขัดเป็นอัมพาตไปอย่างน่าเสียดาย ทำให้การที่เกมเมื่อคืนที่เจอกับคริสตัลพาเลซตัวของอโมริมหันกลับมาสู่ฟังก์ชันการใช้งานที่ basic ที่สุด และเหมาะสมกับคุณสมบัติตัวผู้เล่นมากที่สุด ด้วยการให้อามัดนั้นเล่นวิงแบ็กฝั่งขวา และส่งเมสันเมาส์เป็นหมายเลขสิบ จึงถือเป็นการตัดสินใจที่แฟนบอลหลายคนเห็นด้วยเมื่อไลน์อัพ สิบเอ็ด ตัวจริงคลอดออกมา ส่วนที่เหลือ เก้า คนยืนพื้นจากเกมเมื่อสัปดาห์ก่อนครับ ประกอบไปด้วยเซนเนอร์ลัมเมนเฝ้าเสา สาม เซนเตอร์เป็นเลนี่โยโร มาไทเดลิกและลุคชอ คู่มิดฟิลด์เป็นกาเซมิโลและบรูโน่ ฟาร์นันเดส มีโจโชเซิร์กซีสตาร์ทหน้าเป้า นัดที่ สอง ติดต่อกัน และไบรอัน เอมบูโมทำเกมตำแหน่งหมายเลขสิบ คู่กับเมสันเมาส์ ส่วนบนมานั่งสำรองมีชื่อของลิซันโดมาติเนสอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งถือเป็นนัดที่สองแล้วนะครับที่เจ้าตัวนั้นกลับมามีชื่อใน matchday ได้ต่อจากเกมนัดก่อนที่เจอกับเอเวอร์ตัน แต่การที่รูเบน อโมริมยังไม่ได้เร่งร้อนจะหยิบใช้งานทันทีเลย ก็คาดว่าจะเป็นเหตุผลเรื่องของการต้องทำให้มั่นใจที่สุด ว่าการกลับมาครั้งนี้ของลิซันโดมาติเนสนั้นจะเป็นการกลับมาที่ยาวนาน ไม่ใช่รีบเอาลงมาใช้งานเกมหนักๆ แล้วก็เสี่ยงอาการบาดเจ็บอีกครั้ง ซึ่งจะไม่เป็นผลดีต่อทุกฝ่าย ส่วนที่น่าสนใจคือคอบบี้เมนูที่ยังคงถูกเมินให้นั่งเป็นตัวสำรองต่อไป ซึ่งรูเบน อโมริมให้เหตุผลกับการตัดสินใจเรื่องการใช้งานไม่ใช้งานคอบบี้เมนูในแบบที่มีบางคำพูดที่น่าติดตามต่อ โดยกุนซือโปรตุเกสกล่าวว่ามันมีกีฬาประเภททีม ผู้คนพูดเรื่องของคอบบี้เมนูมากมาย แต่ผมเองก็มีผู้เล่นคนอื่นในทีมที่อยากไปเล่นบอลโลกรอบสุดท้ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันคงไม่ยุติธรรมถ้าเราโฟกัสไปที่ใครคนใดคนหนึ่ง เมื่อวันจันทร์ก่อนผมส่งคอบบี้เมนูลงสนาม เพราะผมเห็นว่าเขามี Impact ต่อเกมใกล้กรอบเขตโทษ ใกล้ผู้เล่นอื่นอย่างบรูโน่ เขาสามารถสร้างพื้นที่และทำสกอร์ได้ นั่นคือแผนของผม ผมใช้งานคอบบี้และคนอื่นๆ เพื่อช่วยเหลือทีมให้ชนะ ผมไม่ได้ใส่ใจกับผู้เล่นเพียงแค่คนเดียว ผมต้องการสนับสนุนพวกเขาทุกคน การได้เล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายมันเป็นอะไรที่พิเศษ แต่หน้าที่หลักของผมคือการพาทีมชนะ คอบบี้ก็อยู่ในสถานการณ์ไม่ต่างกับผู้เล่นคนอื่น ดังนั้นถ้าผมคิดว่าใช้งานเขาแล้ว จะทำให้เรามีโอกาสที่ดีที่สุดในการชนะเกม ผมก็จะทำ มันก็แค่นั้นเอง ก็อย่างที่บอกแหละครับ ถือเป็นคำพูดที่ค่อนข้างเย้ายวนชวนให้คิดตามได้ไม่น้อย ว่าจะมีประเด็นอะไรตามมาหลังจากนี้หรือไม่ รวมถึงอนาคตของคอบบี้เมนู ช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้มีแนวโน้มเริ่มสูงมากเข้าไปเรื่อยๆได้อีกว่า ไม่แคล้วอาจได้ย้ายออกเพื่อหาโอกาสลงเล่น ส่วนจะเป็นการย้ายแบบสัญญาเช่ายืมหรือว่าขายขาดแฟนยูไนเต็ดที่ชื่นชอบคอบบี้เมนูคงต้องไปรอลุ้นกันนะครับ รูเบน อโมริมยังย้ำสัมภาษณ์ก่อนเกมจะคิกออฟผ่านทาง ที เอ็น ที Sport ด้วยกับโอกาสที่ชัยชนะเกมนี้จะสามารถส่งให้พวกเขานั้นขึ้นไปหายใจในพื้นที่ท็อปซิกของตารางได้ ซึ่งเขาเองก็ตระหนักดีในข้อนั้นเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้โฟกัสหลักไปที่อันดับในตอนนี้มากนัก มันสำคัญมากที่จะต้องชนะ แต่สำหรับผมคิดว่ามันสำคัญมากยิ่งกว่าในการจะต้องสามารถแข่งขันได้เต็มที่ในทุกนาทีของเกม ตารางอันดับตอนนี้มันไม่ได้สำคัญเลย เพราะเราห่างไกลจากตอนจบซีซั่นอีกมาก ต่อที่ในส่วนของรูปเกมการแข่งขันด้วยความที่ต่างฝ่ายต่างเล่นภายใต้ระบบที่คล้ายกันมาก ทำให้กระบวนการในเกมช่วงแรกๆค่อนข้างตึงไม้ตึงมือด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ข้อแตกต่างในช่วง สิบ นาทีแรกคือฝั่งของคริสตัลพาเลซดูดีกว่าในเรื่องของการบิวอัพเกมรุก ซึ่งทำได้ค่อนข้างหลากหลายและได้น้ำได้เนื้อมากกว่าฝั่งของผู้มาเยือนอย่างปีศาจแดง ขณะเดียวกันแม้จะเล่นระบบหลังสามด้วยกันทั้งคู่ ทว่าสิ่งที่คริสตัลพาเลซนำเสนอได้แตกต่างไปจากเกมของปีศาจแดงอย่างมาก คือเรื่องของความกระชับพื้นที่ตรงกลางสนาม ซึ่งพาเลซสามารถทำให้พื้นที่ส่วนดังกล่าวนั้นดูหนาแน่นได้ และบีบให้ปีศาจแดงต้องลำเลียงบอลผ่านกราบสองฝั่งสนามมากกว่า แต่ส่วนหนึ่งนั้นต้องยอมรับด้วยนะครับว่าที่ภาพมันออกมาแบบนั้นเนื่องจากรูเบน อโมริมเหมือนวางแผนเกมนี้มาให้บรูโน่ เฟร์นันเดสยืนสูงกว่าพื้นที่มิดฟิลด์ตัวกลางตามปกติด้วยนะครับ โอกาสเข้าทำหลังผ่าน ยี่สิบห้า นาที พาเลซทำได้มากกว่าคือ เจ็ดต่อ สี่ ครั้ง แต่โอกาสเข้าทำที่บอลตรงกรอบเท่ากันคือฝั่งละ สอง ครั้ง ก็ถือว่าสะท้อนได้ชัดเจนดีนะครับว่าภาพรวมเกมค่อนข้างจะสูสีและตึงเครียดด้วยกันทั้งคู่ และเป็นเกมในประเภทที่ใครพลาดก่อนโอกาสจะกลับมาสู่เกมได้อีกทีอาจจะยากไม่ใช่น้อย กระทั่งเข้าสู่นาทีที่ สามสิบเอ็ด ครับ แจ็คพอตแตกเกิดกับฝั่งของปีศาจแดงก่อน จากจังหวะเข้าบอลพลาดของเลนี่โยโรทำให้ชองฟิลิปมาเตต้าล้มในเขตโทษ ก่อนที่มาเตต้าจะลุกขึ้นมารับหน้าที่เป็นคนสังหารเองและไม่พลาด ส่งบอลเข้าไปตรงตะข่าย ช่วยให้พาเลซขึ้นนำไปก่อนจากลูกโทษนาทีที่ สามสิบสาม แต่ก็มีดราม่านะครับ เพราะว่าจากภาพรีเพย์มาเตต้ามีการยิงบอลแล้วบอลโดนเท้าซ้ายของเขาก็โดนเป็น double kick ซึ่งฟาวล์และนำไปสู่การต้องยิงใหม่ แต่ยิงใหม่อีกครั้งก็ยังคมเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือเปลี่ยนจากที่ยิงมุมขวาของลัมเมนมาเป็นมุมซ้ายล่างของลัมเมนแทน ซึ่งลัมเมนก็พุ่งผิดทางทั้งสองครั้งครับ สรุปแล้วพาเลซนำ หนึ่งศูนย์ นาทีที่ สามสิบหก นะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ดังกล่าว ถือเป็นครึ่งแรกที่น่าผิดหวังสำหรับปีศาจแดงอย่างมากนะครับ เพราะว่ากระบวนการเกมภาพรวมเนี่ยคือไม่มีทีเด็ดที่ขาดอะไร ให้รู้สึกเลยว่าคริสตัลพาเลซต้องระมัดระวัง การออกบอลของผู้เล่นยูไนเต็ดแต่ละคนดูเหมือนว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน จังหวะสำคัญสำคัญทำเสียกันเองก็มาก แถมจังหวะเล่นทั้งบอลแรกและบอลสองก็ถูกพาเลซดักได้ก่อนแทบจะตลอด เกมรุกก็ดูไม่มีชีวิตจนแทบจะพูดได้ว่าหายไปจากเกม ส่วนเกมรับก็ดูขาดชีวา เรียกได้ว่าแฟนบอลดูไปแล้วก็พลางส่ายหัวอ่อนเพลียใจไปตามๆกันนะครับ ซึ่งต้องย้ำนะครับว่าซีซั่นนี้ปีศาจแดง ลงแข่งแค่สัปดาห์ละหนึ่งเกมเท่านั้น ฟอร์มที่ออกมาจากครึ่งแรกดังกล่าว จึงน่าผิดหวังแบบคูณสองเท่า สามเท่าเข้าไปได้เลย ขณะที่เกมครึ่งหลังรูเบน อโมริมเริ่มต้นด้วยการที่ยังไม่ได้มีการขยับปรับแก้อะไร ยึดเอา สิบเอ็ด ตัวจริงที่สตาร์ทเกมเล่นไปก่อน รูปเกมจึงดูไม่ได้แตกต่างจากครึ่งแรกมากมายอะไรนัก แต่กระทั่งนาทีที่ ห้าสิบสาม มีเซอร์ไพรส์ลูกยิงจับยัดจากบอลที่บรูโน่ ฟ r ร์นันเดสเปิดป้อนเข้ามาในเขตโทษให้กับโจชัว เซิร์กซี พักบอลลงก่อนตวัดยิงหักข้อด้วยซ้ายมุมแคบส่งบอลพุ่งเรียดผ่านดีนแฮนเดอร์สันเข้าไปแบบงงกันทั้งสนาม แต่กระทบตาข่ายให้ปีศาจแดงนั้นกลับสู่เกมที่สกอร์ หนึ่งต่อหนึ่ง ประตูดังกล่าวยังถือเป็นประตูแรกในพรีเมียร์ลีกของโจชัว เซิร์กซีนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ คิดรวมแล้วเป็นเวลายาวนานถึง สามร้อยหกสิบสี่ วันหรือว่า ยี่สิบสี่ เกมลีกติดกัน ที่เขาไร้สกอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกแต่ปลดล็อกได้เมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังได้ประตูตีเสมอเกมของยูไนเต็ดดูมีชีวิตชีวามากขึ้น และมาได้ประตูพลิกขึ้นนำช่วงนาทีที่ หกสิบสาม เป็นจังหวะฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษของพาเลซซึ่งบรูโน่ เฟร์นันเดสยืนคู่กับเมสันเมาส์ก่อนบรูโน่จะทำท่าหลอกว่าจะยิงแต่เคลียร์บอลไหลเปลี่ยนจุดให้เมสันเมาส์วิ่งเข้ามายิงแทน ซึ่งจังหวะนี้หลอกแนวรับพาเลซที่คิดว่าบรูโน่จะเป็นคนเล่นเองได้แบบหมดจดนะครับทำให้เมสันเมาส์มีชื่อกลับขึ้นสกอร์บอร์ดอีกครั้ง ส่งทีมพลิกสถานการณ์กลับมาขึ้นนำหลังจากตามไปก่อน บนรูปเกมที่ไม่ได้ชัดเจนมากว่าเล่นดีอะไร เกมครึ่งหลังจุดหนึ่งที่เป็นความแตกต่างในเกมการเล่นของยูไนเต็ดคือ พวกเขาดูยกระดับความเข้มข้นในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแต่ละจังหวะกันได้ดีเรื่อยๆและดีกว่าที่ทำไว้ในครึ่งแรกแม้อย่างที่บอกครับว่าภาพรวมไม่ได้ดีขึ้นแบบพลิกหลังมือเป็นหน้ามือก็จริง แต่ด้วยประตูทั้งสองลูกที่มีจุดเริ่มต้นมาจากเซตพีซทั้งสองลูกมีส่วนอย่างมากนะครับทำให้สถานการณ์พลิกกลับมาและยูไนเต็ดกลับสู่โมเมนตัมของเกมได้จริงๆจังๆนอกจากนี้อีกจุดที่เป็นข้อแตกต่างในเกมครึ่งหลังคือเรื่องของสภาพร่างกายผู้เล่นที่ดูจะมีผลกระทบชัดเจนเรื่อยๆตามเวลาที่ไหลผ่านจากการที่พาเลซกำศึกกลางสัปดาห์มาและมีเวลาพักน้อยกว่าทำให้จะเห็นว่าครึ่งหลังยิ่งเวลาผ่านไปบนสกอร์ที่ยูไนเต็ดนำอยู่แล้วพาเลซพยายามจะเล่นเกมยังไงก็เล่นไม่ค่อยขึ้นมากนัก สิบ นาทีสุดท้ายลิซันโดมาติเนสถูกส่งลงสนามแทนลุคชอและทยอยทยอยเปลี่ยนผู้เล่นเพิ่มเติมอีกบางส่วนหลังจากนั้นรวมถึงคอบบี้เมนูสุดท้ายเกมนี้จบลงด้วยชัยชนะของปีศาจแดงพลิกจากตามหลังกลับมาชนะ สองต่อหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด คะแนนหลังผ่าน สิบสาม เกมขยับขึ้นไปอยู่ที่ หก หลังจากแข่งขันแต่อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับขึ้นอยู่กับผลคู่อื่นๆที่เล่นกันทีหลังจากนั้นนั่นเองครับ สรุปเกมนี้ในภาพรวมสำหรับมุมมองของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคือครึ่งแรกย่ำแย่แต่ครึ่งหลังยกระดับการเล่นดีขึ้นจนกลับมาได้ ซึ่งจุดนี้ต้องให้เครดิตคำชมต่อพวกเขาไม่มากก็น้อย ที่แสดงให้เห็นถึงทีมสปิริตและตระหนักว่ามันสำคัญแค่ไหนที่พวกเขาจะไม่สามารถแพ้เกมได้อีกหลังเพิ่งโชว์ห่วยคาบ้านมาก่อนเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หลังเกมฮีโร่ผู้ทำประตูชัยเมสันเมาท์ระบุว่าอย่างน้อยที่สุดเกมนี้พวกเขาได้แสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ทีมที่ดี จากการสามารถฉุดตัวเองกลับมาจนชนะเกมแข่งขันได้สำเร็จ ส่วนเมื่อถูกนักข่าวถามเพิ่มเติมเรื่องของสภาพร่างกายและความฟิต เมสันเมาท์ตอบอย่างอารมณ์ดีนะครับว่าผมรู้สึกดีไม่มีปัญหาอะไรเลย ผม enjoy กับการเล่นฟุตบอล แถมการมีวันที่ดีๆแบบนี้ ยิ่งทำให้มันมีคุณค่าเพิ่มมากขึ้นไปอีก ก่อนหน้านี้ผมไม่สามารถเล่นได้เต็มเกมได้มากนัก ดังนั้นตอนนี้ผมมีความสุขกับฟุตบอลจริงๆ ตรงนี้ต้องขยายความเพิ่มเติมนะครับว่าทำไมเมสันเมาท์ถูกถามเรื่องของสภาพร่างกาย และทำไมเขาถึงรู้สึกอิ่มเอมกับเกมนัดนี้เป็นพิเศษ เพราะมีสถิติที่ออกมาหลังเกมระบุไว้ว่านี่ถือเป็นเกมนัดแรกเลยสำหรับเมสันเมาท์ที่ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีเต็มจบเกมให้กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกในพรีเมียร์ลีกด้วย นับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมนั่นแหละครับ มันถึงมีความหมายมากๆ เพราะมีวาระพิเศษส่วนบุคคลซ่อนอยู่ตรงนี้นั่นเอง เช่นเดียวกับคนทำประตูตีเสมออย่างโจชัวเซิร์กซี ซึ่งกล่าวหลังเกมว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการได้สามคะแนนนั้นสำคัญที่สุด วันนี้รางวัลมันตกเป็นของคนที่อดทนและทำงานหนัก เราพยายามมาตลอดที่จะสร้างความสม่ำเสมอ ผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณโค้ช ขอบคุณสตาฟ ขอบคุณทุกๆคนเลยจริงๆ การทำประตูได้มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษ มากกว่านั้นคือเรากลับสู่เกมได้ขณะเดียวกันยังมีอีกสถิติหลังเกมนี้ด้วยนะครับ คือการที่ปีศาจแดงนั้นก้าวขึ้นมาทาบสถิติของอาร์เซนอลในการเป็นทีมที่ทำประตูจากลูกเซตพีซมากสุดรวมกันที่ สิบ ครั้ง ส่วนบรูโน่ เฟร์นันเดสกัปตันทีมแม้จะไม่ได้โดดเด่นเปล่งประกายมากเท่าไหร่ในซีซั่นนี้ แต่ปัจจุบันเจ้าตัวรั้งอันดับจอมแอสซิสต์สูงสุดของเกมลีกซีซั่นนี้ที่จำนวน ห้า แอสซิสต์ ปิดท้ายที่รูเบน อโมริมกับสัมภาษณ์หลังเกมนะครับ โดยเจ้าตัวนั้นยอมรับตามตรงว่าครึ่งแรกทีมมีผลงานการเล่นที่เลวร้ายเกินไป และทำให้เขากำชับทุกๆคนว่าต้องยกระดับความเข้มข้นในการเล่นเพิ่มขึ้น เมื่อเข้าสู่ช่วงครึ่งหลัง รวมถึงการเล่นกับจังหวะบอลสองที่ดีขึ้น ทำให้เกิดความแตกต่างในเกมที่นำไปสู่ชัยชนะของพวกเขา เมื่อถูกถามเกี่ยวกับโจชัวเซิร์กซีที่ทำหนึ่งประตูเกมนี้ กุนซือปีศาจแดงตอบมันสำคัญมากจริงๆสำหรับคนเล่นกองหน้าที่จะต้องทำประตู จอชไม่ได้เล่นมากนัก แต่แนวทางที่เราต้องทำหรือว่าสนองต่อเกมครึ่งหลังมันสำคัญมาก ขณะที่ประเด็นเรื่องของการเป็นทีมทำประตูจากลูกเซตพีซมากสุดร่วมกับอาร์เซนอลนั้น ผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญในการแข่งขันลีกนี้ ลูกทุ่ม ลูกฟรีคิก ลูกเตะมุมสำหรับพรีเมียร์ลีก ถ้าคุณไม่ทำงานกับเรื่องของการเล่นลูก set play set piece ก็เท่ากับคุณแพ้เกมแข่งไปแล้ว มันสำคัญมากด้วยที่จะต้องพยายามชนะทุกเกม วันนี้สิ่งหนึ่งที่ทีมเราพิสูจน์คือถ้าคุณเล่นแบบเดิม แต่เพิ่มความเข้มข้นลงไปในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้มากขึ้น ในจังหวะที่แตกต่างกันไป ถ้าทำได้เราก็สามารถเอาชนะใครก็ได้ทั้งนั้น สำหรับชัยชนะเกมนี้ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังทำให้พวกเขารันสถิติไม่แพ้เกมเยือนในลีกออกไปเป็น สี่ เกมติดต่อกันด้วยนะครับ โดยผลงานทั้ง สี่ เกมเยือนที่ไม่แพ้นั้นเริ่มจากแอนฟิลด์ที่ลูกทีมของรูเบน อโมริมบุกไปชนะ สองต่อหนึ่ง ต่อด้วยผลงานเสมอกับฟอเรสต์และท็อตแนมฮอสเปอร์ใน สอง เกมต่อมา และล่าสุดก็คือชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซที่เซลเฮิร์สพาร์คในเมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองครับ